สวัสดีครับกิตติครับ ThaiTime Channel ครับเจออีกแล้วครับเพื่อนๆคลิปต่อไปเลยคลิปจนคลิปเลยครับอยู่ในโครงการรับสร้างบ้านของอำไพครับพี่อำไพครับแสงสวรรค์ค้าไม้ครับวันนี้เอาบ้านทรงโมเดิร์นหลังใหญ่มาฝากวันนั้นลงคลิปนะหลังนี้คนดูไป สองแสน กว่าเลยนะ สองแสน วิวแต่ยังไม่ออกหรือว่าพี่อำไพรับออเดอร์มาแล้วสั่งทำมาขึ้นมาใหม่ได้นะครับบ้านทรงโมเดิร์นหลังใหญ่ยกสูงเสาหน้าสิบโอ้โหใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชมแบบนี้ดีกว่าคุยตรงนี้ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปดูรายละเอียดไปเดี๋ยวกิติจะบรรยายดี บอกว่าดีส่วนไหนมีตำหนิบอกว่ามีตำหนิ ไปดู บ้านทรงโมเดิร์นยกสูงดีกว่าครับ วันนี้กิติอยู่ในโครงการพี่อำไพครับโอ้โห เจ้าแห่งการทำบ้านน็อคดาวน์ครับท่านผู้ชมใครบอกจังหวัด นครไม่มีบ้านน็อคดาวน์ มาที่นี่เลยครับแยกหนองโพก่อนจะถึงนิดเดียวนะฮะดูโครงการนะฮะโอ้โหข้างหลังขึ้นเรียงรายหลังเล็กหลังน้อยหลังใหญ่ ทุกทรงทุกแบบมีจำหน่ายศาลาอยู่แถวหน้าด้วยนะฮะนั่น ถนนสี่เลนนะที่เห็นนะเพชรเกษม สังเกตง่ายๆเลยถ้ามาจากกรุงเทพมองขวามือก่อนจะถึงทุ่งสงสิบแปดกิโลออกจากทุ่งสงเข้ากรุงเทพสิบแปดกิโลอยู่ซ้ายมือเจอโครงการที่มีคุณภาพแสงสวรรค์ค้าไม้กิติ ThaiTime Channel สกรีนบ้าน ขอโทษเห็นยังไงพูดอย่างนั้นไม่มีการสอบถาม วันนั้นหลังนี้นะคะ พี่อำไพใช้โครงเหล็กเราเอาออกเลยตอนนี้กำลังทำโครงไม้ครับหมายถึงว่า บันไดทางขึ้นครับวนขวา เสาหน้าเก้าถึงหน้าสิบผมไม่วัดครับใช้ความสามารถใช้ความรู้สึกที่เห็นอยู่ในบ้านน็อคดาวน์ทุกวันทุกวันทุกวันครับบ้านหลังนี้บิวสวยมากเป็นแนววินเทจการตีฝาห้องขวาบ้านแล้วก็ตี ฝ้าเพดานโอ้สุดยอดโครงการเลยครับวันนี้มาอีกแล้วครับเอามาฝาก อย่าลืมดูและกดไลค์กดแชร์กด Subscriber เก็บไว้กดติดตามไว้เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวได้เจอกันนะครับอยากได้บ้านโครงการแสงสวรรค์ค้าไม้ครับ อยู่ในจังหวัดตะ โอ้ไม่ใช่สิ เขาหลักตะกัวป่านี่อำเภอนะตะกัวป่านะจังหวัดพังงาสิแต่เรามาจัดจำหน่ายอยู่ที่นี่เลยครับ ทุ่งสงนครศรีธรรมราชคนใต้บ้านเราเนี่ยแหละครับนะฮะคนใต้คนไหนก็ คิดจะซื้อบ้านก็ลองมาดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง เสาเนี่ยใหญ่จริงๆครับนะ เสาใหญ่ นะฮะ ใช้โครงสร้างด้านฐานเบิร์นก็เป็นเหล็กนะเหล็กชุบกันวันไหนนะครับ นะเป็นเหล็กชุบกันวันไหนบ้านหลังนี้หลังใหญ่นะฮะ เดี๋ยวขนาดพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ ตรงนี้ อยู่ที่ หน้ากว้างเจ็ด อ่า คือคือรวมรวมยากนิดหนึ่งเพราะว่าซุ้มไอ ระเบียงเนี่ย ผมจะแยกหมวดให้แล้วกันนะฮะแยกหมวดแล้วกันนะครับตรงนี้ก็สามเมตรคูณ สามเมตรห้าสิบฝั่งนู้นสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับหมายถึงว่าเขาแยกอย่างนี้ครับผมแยกตรงนี้ช่วงนี้สามข้างหน้าสามเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้สี่เมตร นะครับสี่ สาม เจ็ดตรงนี้สองเมตรห้าสิบ เจ็ด แปด เก้า เก้าเมตรห้าสิบครับหน้ากว้างครับเจ็ดคูณ เก้า ห้า เก้าจุดห้า เมตรนะครับเก้าครึ่งอ่ะพูดง่ายๆฮะเอาง่ายๆเลยขวาทับซ้อนสีนี่คือยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ขัดสีฉวีวรรณลงไว้ครั้งเดียวเดี๋ยวขัดขัดขัดแล้วก็ลงเงาด้วยครับ ลงยูดูเทนนะครับฝีมือฮะเอาไม่ทันนะบ้านเยอะเงี้ย วันนี้กิติขอบคุณมากครับที่ดูคลิปของกิติ ThaiTime Channel บ้านหลังนี้ทรงโมเดิร์นนะครับยื่นหน้ายื่นหลังนะฮะ หลังคาเนี่ยขอโทษนะมุงด้วยเมทัลชีตนะครับ ถ้าคนไหนบอกไม่ถูกใจในการมุงหลังคาก็เปลี่ยนแปลงได้คุยกันได้ครับคุยกันได้รายละเอียดต่างๆสอบถามนะฮะ สอบถามมาทางเจ้าของโครงการนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าคลิปวิดีโอพร้อมกับราคานะครับ บ้านหลังนี้ทรงโมเดิร์นขวาทับซ้อนแป้นเกล็ดความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบนะฮะสองเมตรยี่สิบ นะฮะ ฐานเบิร์นก็เป็นโครงเหล็กนะฮะโครงสร้างรอด เส คานนะ พวกเนี้ยเป็นโครงเหล็กแต่ฐานล่างเนี่ยเสา เป็นไม้นะฮะ ไม้ที่ก็เอามาใช้ก็มีไม้นาคบุตรไม้รักเขาไม้บาเหลาโอ้ ไม้สั่งมาจากนอกเป็นไม้ใหม่นะฮะนี่คือบันไดทางขึ้นนะฮะวันนั้นเป็นโครงเหล็กนี่ดัดแปลงนะครับไม่ทราบว่ามีออเดอร์หรือเปล่า ดัดแปลงเป็นไม้เลยครับวนขวาสามขั้นบันได นะสามขั้นบันไดความกว้างก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับนะพื้นที่ใช้สอยชานพักก็หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับลูกกรงโอ้โหนี่เล่นไม้แล้วนะฮะก็อยู่ที่ออเดอร์ฮะลูกค้าดูแล้วไม่พอใจส่วนไหนก็บอกได้ วนขวาไปอีกเจ็ดขั้นบันไดครับนะความกว้างหนึ่งเมตรฮะลูกกรงก็มือจับอย่างนี้ครับแต่ว่าเป็นไม้ดิบอยู่นะ ยังไม่ได้ลงสีครับนี่ นะก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ นี่ฮะ บ้านหลังนี้นะครับสี่สิบเก้าตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมนะฮะ อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยก็เอาเอาตามนี้เลยนะหน้ากว้างก็สามเมตรด้านข้างก็ ด้านกว้างก็ด้านข้างสามเมตรด้านหน้าก็สามเมตรห้าสิบ นะครับนี่ลักษณะการทำระเบียงนะฮะระเบียงก่อนจะเข้าห้องฮะมาดูการบิ้วบิ้วบิ้วฝ้าเพดานนะฮะ ใจไม้รักเขาลายสวยงามเลยครับเห็นไหมลักษณะการทำ อ่ะอ่าดูชัดๆแล้วก็ใส่ไฟไว้เรียบร้อยแล้วฮะ ส่วนตามเสาเนี่ยดูเสาก่อน ก็บิวเสา นะฮะแล้วก็มีการทำโอ้โหนี่ฮะกัน การการศาสตร์อ่ะเป็นว่าการศาสตร์แล้วกัน ห้อยลงมาอีกประมาณสักหกสิบเซนนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนประมาณนั้นนะการศาสตร์โดยใช้ไม้ครับ โอเคครับนี่คือทางเข้าห้องครับ ห้องนอนนะฮะห้องนอนก็ แบบนี้ก็เรียกว่าทำเป็นกระจก นะเป็นช่องช่องช่องแบบนี้ก็เรียกว่าบันไดลิงครับท่านผู้ชม นะเป็นประตูแบบสไลด์ออกซ้ายขวา นะฮะเปิดประตูเข้ามาห้องแรกเลยเป็นห้องรับแขกนี่ นะครับตอนนี้ก็ตัดเหลือสามเมตรนะครับสามคูณสาม คือเขาให้ห้องอีกห้องใหญ่ฮะขอโทษนะ <laughs> ให้อีกห้องใหญ่นะห้องรับแขกก็ประมาณเนี้ยสามคูณสาม สามเมตรห้าสิบคือก็เนี่ยอ่าผมเพื่อนๆบอกว่าทำไมมันไม่เท่ากับห้อง <laughs> ระเบียงนะเขาระเบียงเขาตัดไปอย่างโน้นนะครับมันกว้างขึ้นนะแต่ว่าเนี่ยเนี่ยตรงนี้มุมนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้เนี่ยตรงนี้ไหมดูอยู่นู่นนะเพราะฉะนั้น มันเหลื่อมอยู่ครับท่านผู้ชม โอเคครับนี่คือที่เห็นก็คือห้องรับแขกหนึ่งห้องรับแขก หน้าต่างแบบสไลด์นะครับแล้วก็การตีกว้าเพดานการตีฝาบ้านก็อย่างที่เห็นนะครับเขาเรียกว่าบิ้วขึ้นมาสวยงามครับแบบตีธรรมดาไม่ตีสลับไปสลับไปสลับมาล่องไม้นะฮะแล้วก็ลายไม้เห็นไหมลายไม้ไม้รักเขาเนี่ยสวยจริงครับห้องรับแขกครับหนึ่งห้องรับแขกนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนนะ ห้องนอนห้องใหญ่นะอ่า ห้องนอนห้องใหญ่นะฮะโอ้โหนะฮะ เห็นไหม นี่ แล้วดูดูดู หน้าต่างฮะสไลด์โอ้สวยครับโอเคฮะเนี่ยดูห้องอ้าวดูบรรยากาศห้องใหม่ นี่ฮะ ประตูสไลด์นะประตูสไลด์ดูฝ้าฮะฝ้าเพดานนะหนึ่งสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหลุมลึกนะฮะแล้วก็เล่นลวดลายฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู อ่า นี่ออกจากห้องนอนมาห้องรับแขกแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างหลังฮะก็ทำอะไรฮะห้องครัว <laughs> ห้องครัว นะครับโอ้ใหญ่ฮะห้องครัวใหญ่ไหม อืมนะ อันนี้นี่ทำด้วยเนี่ยเนี่ยทำ อันนี้ผมไม่พูดดีกว่านะเพราะว่าทำยังไม่สำเร็จน่าจะเป็นระเบียงออกไปนิดหน่อยทำยื่นออกไปอีกครับโอเคครับนี่คือห้อง ห้องครัวครับขนาด สามคูณสี่เมตรนะครับมาดูห้องน้ำฮะ ห้องน้ำนะ สามเมตรคูณสองเมตร นี่คือห้องน้ำนะปูกระเบื้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่เหลือไปทำหน้างานนะนี่ข้างบนนะฮะ นี่เห็นไหมฝ้าเพดานนะอย่างที่เห็นนะ มีช่องระบายอากาศเออก็ทำกระจกฝั่งนู้นเป็นไม้นะลูกเล่นนะไม่เหมือนกัน โอเคครับนี่คือบ้านทรง โมเดิร์นหลังใหญ่ถือว่าใหญ่มากๆครับ สรุปบ้านหลังนี้ครับสี่สิบเก้าตารางเมตรครับราคาขาย นะครับถ้าเกิดยกสูงแบบนี้นะครับ เจ็ดแสน สี่หมื่น สองพันห้าร้อย บาท นะครับ พี่บอกถูกหรือเปล่าถูกสินี่ให้ดู สี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับเจ็ดสี่สองห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อรองได้ครับมีหนึ่งระเบียงมันมีหนึ่งรับบันไดทางขึ้นไม่มีไม่มีหลังคาไม่เรียกว่าซุ้มนะ หนึ่งบันไดก็โอเคบันไดให้อยู่แล้วไม่มีซุ้มบันไดเอ้าหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกสองห้องนอน แล้วก็ หนึ่งห้องน้ำมีหนึ่งห้องครัวด้วยนะครับตอบโจทย์ลูกค้าครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยกิติมีทั้งหมดสิบช่องนะครับถ้าคนไหนดูกิติแล้วอย่าลืมกรุณานะครับ ช่องที่เหลืออาจจะไม่มีชื่อเสียงเหมือน ThaiTime Channel มากมายก็ ช่วยกันกด ก็มีหลากหลายดูครับอย่างช่อง ThaiTime Channel ก็ตอนนี้ก็แสน หนึ่งหมื่นเกือบสองหมื่นแล้วสองหมื่น subscriber แล้วนะฮะกิติก็พยายามจะเดินไปหาบ้านมาช่องที่สองไม่ได้โชว์หน้าโชว์ตาแต่ถ้าคนไหนฟังกิติ ThaiTime Channel อยู่แล้วไปดูบ้านน็อคดาวน์ Channel ช่องนี้ก็สี่หมื่นกว่า subscriber เกือบห้าหมื่นแล้วล่ะ ก็มีแต่เสียงนะครับ ก็ถ้าคนไหนดูไทยไทม์ก็เสียงก็คล้ายกันนะคนเดียวกันครับโอเคครับส่วนช่องที่เหลือก็จะกินตะเวนเที่ยวตะเวนกินพวกนี้เที่ยวสารพัดนะ รีวิวทุกอย่างที่ขวางหน้าว่าฮันเนอะก็กดติดตามให้ด้วย บ้านหลังนี้บอกราคาไปแล้วนะครับทรงโมเดิร์นหลังใหญ่มากๆอยากได้โทรหาพี่อัมภัยนะฮะเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าคลิปราคาก็เดี๋ยวผมแปะไว้หน้า คลิปวิดีโอ แล้วอย่าลืมดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับอ่ะอย่าลืมกดติดตามนะครับลาก่อนครับสวัสดีครับ